อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมาให้ดูงานอ่ะยำๆกันอีกสักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ น่าจะรุ่น สามพัน วัตต์นะครับ ลูกค้านะครับ น่าจะเป็นช่างพอสมควรซ่อมมาก่อนแล้วนะครับ แต่บอกไปต่อไม่ได้ซ่อมไม่จบ ก็เลยส่งมาให้ซ่อมต่อนะครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่ว่าซ่อมมาแล้วแบบนี้ผมค่อนข้างที่จะถามจุกจิกถามเยอะว่าทำอะไรมาบ้างทำมาเละไหมทำมาหนักไหมทำมาเยอะไหมนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับไม่ค่อยอยากทำต่อสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะ แต่ก็อ่ะก็ก็กลัวจะหาว่าหยิ่งอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยนะครับจำเป็นต้องส่วนมากก็รับมาทำต่อนะครับ แต่ส่วนมากรับมานะครับ ก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับทำไมต้องมาอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้คืออ่าลูกค้าทำมาก่อนแล้วนะครับ MOSFET นี่ฝั่งนี้ถอดไปออกอ่าถอดออกไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ถอดนะ ผมเพิ่งถอดน็อตออกเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะต้องถอด heatsink ออกมา เพื่อถอด MOSFET ออกมาเช็ค เพราะว่าเนื่องจากเช็คด้วย component แล้วนะครับ สัญลักษณ์นะครับมันไม่ปกตินะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าฝั่งนี้ไม่เสีย แต่เดี๋ยวผมจะต้องถอดออกมาเช็คอยู่ดีว่าเสียหรือเปล่านะครับ แต่ที่เป็นประเด็นคือนะครับ ดูนะนี่รอยถอดนะครับนะขาก็ยังขาดอยู่ก็มีนะครับ แล้วมาดูลายวงจรด้านนี้ฟึบเห็นไหมค่อนข้างที่จะเละนะครับ แค่นี้ถือว่าเละไหมเละสินะครับ เละด้วยนี่เห็นไหมด้านนี้นะครับ ปกติมันจะเป็นพื้นที่ที่สามารถบัดกรีตะกั่วติดได้ แต่ตอนนี้มันไม่สามารถบัดกรีได้เนื่องจากว่าน่าจะใช้หัวแรงนะครับ จี้ลงไปนะครับแย่ลงไปในรูนะครับทำให้บอร์ดเสียหาย ลายวงจรเสียหายนะครับ นี่เห็นไหมสภาพนะครับ ค่อนข้างที่จะถือว่าเละแบบนี้มันค่อนข้างที่จะปวดหัวเวลาทำงานนะครับ มันต้องมานั่งแก้ลายวงจรเนื่องจากว่าเนี่ยบัดกรีไม่ได้แล้วด้านบนเนี่ยนะครับด้านใต้เนี่ยตรงนี้เป็นด้านใต้นะครับลายวงจรมันจะบัดกรีตะกั่วไม่ติดแล้วเนื่องจากว่ามันหลุดออกไปเลยเนี่ยนะครับที่เห็นขาวๆตรงนี้มันคือรอยที่มันหลุดออกไปไม่สามารถบัดกรีติดนะครับ ต่อให้มีขาอุปกรณ์โผล่ออกมาจะบัดกรียังไงนะครับ ตะกั่วมันก็ซึมลงไปยาก เนื่องจากว่าลายวงจรตรงนี้นะครับพินที่เชื่อมต่อตรงนี้มันหลุดออกไปเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ นะครับ นี่แหละ นี่นะครับอ่าตรงนี้ยังอยู่นี่เห็นไหมถ้าอยู่มันจะบัดกรีตะกั่วได้แต่ค่อนข้างที่จะเละ ยังอยู่ก็ยังสามารถบัดกรีได้แต่อันนี้หลุดออกไปทั้งแถบเลยเห็นไหม รูนี้คือหลุดออกไปเลยเดิมทีมันมันจะต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมอันนี้คือของเดิมที่เขาไม่ได้ใส่มอสเฟตมา มันจะมีตะกั่วติดอยู่ซึ่งเราสามารถบัดกรีได้แต่อันนี้ รอยแผ่นที่เขาเผื่อไว้ให้บัดกรีเนี่ยมันหลุดหายไปเลย แบบนี้มันค่อนข้างที่จะบัดกรียากมันจำเป็นต้องมาบัดกรีอีกด้านหนึ่งนะครับก็คืออีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้ ซึ่งมันทำงานยากนะครับนี่คือร่องรอยที่เพื่อนช่างทำมาก่อนนะครับ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าบางทีทำไม งานที่ผ่านช่างมาแล้วผ่านมือมาแล้วนะครับผมไม่ค่อยอยากจะรับสักเท่าไหร่นะแทนที่จะได้ซ่อมแบบปกติเนี่ยต้องมา ถ้ามันบัดกรีไม่สวยบัดกรีไม่ดีนะครับ มันก็อาจจะทำให้งานมีปัญหาที่หลังได้นะครับแล้วก็จะหาว่า เรานะครับช่างซ่อมไม่ทนอีกนะครับทั้งที่ ยำมาก่อนแล้วนะครับนี่นะ โอ้ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้ยังอ่าก็ถือว่านะเห็นไหม อย่างน้อยมันก็ยังมีตะกั่วอยู่ให้บัดกรีได้แต่ลายวงจรค่อนข้างที่จะเละนะครับก็ไม่รู้ว่า อ่าถอดใช้อะไรยังไงถอดนะผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่างานใคร นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเละเลยนะครับบอกว่าทำมาไม่เยอะแต่ลายวงจร ถามว่าเละมากไหมนะครับสำหรับผมถือว่าเละนะแต่ไม่ถือว่าหนัก นะครับไม่ถือว่าหนักสุดนะแต่ยังก็ถือว่ามันทำงานลำบากนะครับลายวงจรก็ยังอยู่ดีแหละนะครับเราแก้ได้ทำความสะอาดได้แต่จุดเนี้ยนะครับนี่จุดฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ฝั่งเนี้ยมันบัดกรียาก ถ้ามันหลุดหายไปแบบนี้เลยมันเชื่อมยากบัดกรียาก จะต้องไปบัดกรีอีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งซึ่งลายวงจรไม่รู้ว่าขาดไหม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ บางทีนะครับถ้าซ่อมมาก่อนนะ ผมอาจจะถามเยอะถ้าทำมาเยอะจริงๆเละมากจริงๆผมอาจจะไม่รับงานเลยยังไงก็ขอความกรุณาเข้าใจกันด้วยนะครับบางทีไม่ใช่ว่าหยิ่งไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะครับแต่บางทีเนี่ยถ้าส่งมาเลยเนี่ยมันจะทำง่ายกว่าทำมาซะอีกเพราะฉะนั้นนะครับก็บางทีถ้าใครทำมาก่อนแล้วผมไม่รับก็อย่าว่ากันนะครับนะมันมีมันไม่ใช่แค่ผมมันมีช่างหลายคนนะครับที่ ถ้าถ้าใครทำมาก่อนยำมาก่อนเนี่ยเขาไม่รับเลยก็มีนะครับผมก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันแต่บางทีก็อยากจะบางทีก็เห็นใจ ขอให้ช่วยก็อยากจะช่วยแต่บางทีมันก็ต้องมานั่งแก้ลายวงจรมันก็ไม่ใช่เรื่อง สนุกสักเท่าไหร่ นะครับ นะ อันนี้ก็ยังถือว่า ถือว่ายังไม่เละมากนะครับถือว่ายังได้อยู่นะครับถือว่ายังได้อยู่แต่ค่อนข้างที่จะนี่เห็นไหม เจอแบบนี้มันก็ทำให้หงุดหงิดพอสมควรนะครับที่มันนี่ตอนเชื่อมมันจะเชื่อมยากตรงนี้นะเห็นไหม ก็เลยมาบ่นกันสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอความ เข้าใจกันด้วยนะครับถ้าคิดว่า ยังไงนะครับ ส่งซ่อมดีกว่านะครับนะถ้าเครื่องมือเราไม่พอมันไม่ได้แค่เปลี่ยน MOSFET นะครับพี่น้องนะมันไม่ได้แค่ MOSFET ช็อตก็เปลี่ยนแค่ MOSFET มันไม่ใช่เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันเกี่ยวข้องหมดถ้าไม่เกี่ยวเขาคงไม่ใส่มานะครับมันไม่ใช่แค่จะเปลี่ยนแค่ MOSFET ก็จบนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูดีๆนะครับโดยเฉพาะพวกนี้มันเป็นปิ้นสองหน้ามันมันค่อนข้างที่จะแน่นถอดยากถ้า ถ้าถ้าเราไม่มีเทคนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ลายวงจรเสียหายได้นะครับถ้าจะทำเองก็ดูคลิปดูอะไรดูเทคนิคเขาถอดยังไงอย่างผมนะครับ ผมถ้ามันเป็นปิ้นชิดกันแบบนี้ขาชิดกันแบบนี้ ผมจะไม่ดูดตะกั่วนะครับผมจะใช้ หัวแรงนะครับหัวแรง จี้ให้มันร้อนทุกขาแล้วเติมตะกั่วไปเยอะๆมันก็จะหลุดออกเองเลยเราจะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนดึงออกเลยนะครับค่อยมาดูดตะกั่วออกทีหลังลายวงจรมันจะไม่ช้ำนะครับแต่ถ้าไปพยายามดูดตะกั่วตอนที่ยังมี MOSFET อยู่เนี่ยนะครับถ้าดูดครั้งแรกไม่ออกดูดซ้ำหลายๆทีนี่ลายวงจรสุดท้ายนะครับ ลายวงจรมันก็จะจบแบบนี้แหละนี่เห็นไหม นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับบางทีไม่อยากรับงานต่อนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ่นมาเยอะแล้วยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปนี้มา พูดจาอะไรทำนองนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ